สมเด็จพระเจ้ากรุงศรีอยุธยาจึงโปรดให้พระยากรมท่าและพระยาพรหมเป็นข้าหลวงขึ้นไปจัดการบ้านเมืองพร้อมกับท้าวเชียงและท้าวศูนย์เพื่อให้อาและหลานคืนดีกัน ครั้งจะถึงเมืองทงท้าวทนเกรงจะเป็นอันตรายจึงพาครอบครัวหนีไปอยู่บ้านกุดจอก พระยาทั้งสองจึงตั้งให้ท้าวเชียงเป็นเจ้าเมืองท้าวศูนย์เป็นอุปฮาตรักษาเมืองทงต่อไปเมืองทงจึงขาดจากความเป็นเมืองปกครองของนครจำปาสักตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาและเข้าไปอยู่ในอำนาจของกรุงศรีอยุธยาโดยปริยาย เมื่อเข้าสู่ยุคสมัยของกรุงธนบุรีพระยาพรหมและพระยากรมท่าเห็นว่าเมืองทงเป็นชัยภูมิไม่สมควรจะตั้งเป็นเมืองใหญ่จึงปรึกษากับท้าวเชียงท้าวศูนย์ย้ายเมืองไปตั้งที่ดงท้าวสารพร้อมมีใบบอกไปยังกรุงธนบุรีขอตั้งดงท้าวสารขึ้นเป็นเมืองขนานนามว่าเมืองสุวรรณภูมิ